ก็สวัสดีท่านผู้ฟังนะครับผมสวัสดีพี่น้องชาวเสื้อแดงนะครับแล้วก็สวัสดี voter เพื่อไทยทุกคนนะครับผม วันนี้นะครับผมก็ <laughs> รายการ Tulip Skip News นะครับผมนะก็ ทุกคนก็อาจจะเสียขวัญและก็กำลังใจนะครับในหลายๆเรื่องนะฮะเกี่ยวกับ เรื่องของคุณทักษิณนะครับผมที่ท่านได้กลับเข้าสู่เรือนจำนะฮะ ซึ่งตรงนี้นะครับผมในส่วนตัวนะผมก็ไม่อยากให้ทุกคนเป็นกังวลขนาดนั้นนะฮะเพราะว่า อยากให้มองในแง่มุมที่ว่าตอนนี้ท่านทักษิณน่ะแกกลับมาเพื่อที่จะอะไรครับเพื่อที่จะเริ่มใหม่ เพื่อที่จะ reset ทุกอย่างแล้วก็เริ่มต้นกันใหม่ ในวันต่อๆไปนะครับผมมันเป็นการ reset ของพรรคเพื่อไทยเลยแหละ ตรงนี้นะฮะการที่อยากให้มองในมุมนี้ครับการที่ท่านไปดูไบหรืออะไรก็ตามทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าที่เขาออกมาวิเคราะห์กันน่ะก็คือเหมือนแกก็ไปเยี่ยมเพื่อนแล้วก็ไปล่ำลาแล้วก็ไปเอาใบรับรองแพทย์ไปตรวจสุขภาพต่างๆมากมายเพราะว่าแกก็เป็นโรคหลายโรคเนาะ ทีนี้ พอกลับมาทำไมแกถึงตัดสินใจที่จะแบบว่าสู้คดีแล้วเข้าเรือนจำไปเลยเพราะว่า อย่างน้อยๆครับผมในการเริ่มต้นหรือการที่จะเลือกตั้งครั้งหน้ามันต้องใช้พลัง ค่อนข้างเยอะนะครับแต่แล้วถ้าแกมีชะงักติดหลังไอ้เรื่องคดีชั้น14เนี้ย มันก็อาจจะเป็นปัญหาในภายภาคหน้าแกก็เลยตัดสินใจว่าโอเคผิดตามไหนก็ว่าตามนั้น ก็คือเข้าไปจำคุกปีหนึ่งตามที่ศาลตัดสินนะฮะแล้วเดี๋ยวก็อาจจะมีการ ลดหย่อนหรืออะไรก็ว่ากันไปหรือว่าวิธีการที่แบบว่าถ้าเกิดผู้ต้องขังมีอายุ75ปีขึ้นไป ก็สามารถมาคุมขังที่บ้านได้หรือว่าสถานที่ที่ทางศาลเขากำหนดนะฮะอาจจะใส่กำไล EM ก็ว่ากันไปครับ ก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากนะฮะ ในส่วนตัวก็คือ ทุกคนนะครับผมพี่น้องเสื้อแดงคือรู้อยู่แล้วนะครับว่า ท่านทักษิณนะไม่ควรติดคุกเลยแม้แต่วันเดียว เพราะท่านเป็นนายกที่มาจากประชาชนจริงๆ แล้วก็โดนรัฐประหาร แล้วคดีพวกนี้มันเกิดหลังรัฐประหารด้วยซ้ำไปเป็นการยัดคดีโดยการตั้งคตส.ขึ้นมานะฮะแล้วก็ยัดคดีให้กับท่านนะฮะ ซึ่งตรงนี้ทุกคนหรือว่าแม้แต่ฝ่ายตรงข้ามเองผมเชื่อว่าเขาก็รู้อยู่แก่ใจ แต่ว่าเหตุผลที่ต้องกำจัดทักษิณให้ได้อะมันก็มีหลายแง่มุมนะฮะในเรื่อง ของการแย่งชิงอำนาจนะฮะหรือว่าในเรื่องของ การที่ท่านทักษิณนะครับเข้ามาปราบยาเสพติด แล้วก็ปราบบ่อนการพนันจะทำ Entertainment Complex ขึ้นมาอย่างเงี้ยคือผมมองว่ามันเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ทั้งหมดครับก็คือการไปขัดผลประโยชน์ของผู้มีอิทธิพลนั่นแหละ นะฮะท่านทักษิณก็เลยโดนลุมกินโต๊ะไป ทีนี้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นหลังจากนี้แหละครับก็ต้องจับตาดูให้ดีนะเพราะว่า ตอนนี้เอาปัจจุบันแล้วนะ บ่อนเขมรนะครับผมก็เริ่มน่าจะเริ่มทยอยเปิดแล้วแหละหรือแม้แต่ด่านนะครับผมตอนนี้เห็นไหมตอนสมัยตอนนายกอุ๊งอิ๊งเงี้ยโอ้ยปิดด่านปุ๊บเจรจากันยากมากแบบเจรจาทางนู้นทีทางนี้ทีไอ้นั่นก็ไม่ยอมไอ้นี่ก็ไม่ยอมทางเราก็ต้องปิดด่านสู้กัน มันก็เลยเกิดสงครามเกิด ความขัดแย้งกันเกิดขึ้นนะฮะ แต่ถามว่าการปิดด่านดีไหมคนไทยในชายแดนก็ชอบอะครับเพราะว่าเขาก็อยากให้มันเคลียร์ปัญหานี้ให้จบ แล้วเราก็ได้พื้นที่คืนมาตั้ง11พื้นที่ นะครับที่เราเคยเสียไปแล้วซึ่งไอ้11พื้นที่เนี้ย มันจะมีพลเอกปอปาอยู่คนนึงอ่ะ1ใน3ปอครับก็คือพูดเองไว้ ว่าไอ้11พื้นที่เนี้ยมันเป็นของเขมรนะฮะ เราก็ต้องมาจับตาดูกันว่าในการที่จะได้คืนครั้งเนี้ย ที่เขมรเขาจะได้คืนน่ะมันจะได้คืนไปจริงไหมเพราะว่ารัฐบาลใหม่เนี้ย ก็เหมือนว่าจะมีลับลมคมในกับไอ้พวก ละแวกเขมรด้วยนะครับผมนะ แล้วก็มีเอี่ยวนะฮะอาจจะมีเอี่ยวอาจจะนะมีเอี่ยวในเรื่องของคาสิโนด้วยนะฮะก็ไม่รู้ว่าชัดเจนขนาดไหนนะครับผม แต่ก็เห็นแว่วๆมาว่า ไปทำสัญญา JBC ครั้งล่าสุดไม่ใช่ไปทำสัญญาสิไปประชุม JBC ครั้งล่าสุดจะเปิดด่านแล้วจ้า <laughs> ทีนี้เอายังไงล่ะครับผมคนไทยที่รักชาติทุกคนนะฮะหรือคนที่คลั่งชาตินะผมใช้ว่าคลั่งชาติหรือสลิ่มก็ได้ นะฮะเขาจะเปิดด่านกันแล้วจ้าทุกวันนี้ผมยังเห็นเงียบกริบเลย แต่พอเป็นนายกอุ๊งอิ๊งปิดด่านเกิดสงครามนะโอ้โหไปยอมเขาทั้งหมดไปนู่นนี่นั่นเขาทั้งหมด เสี่ยหนูมานะครับผมบอกเลยยิ่งกว่ายอมนะฮะงานนี้ยิ่งกว่ายอมอีก <laughs> บอกเลยงานนี้จบไม่สวยนะครับผม คือคุณประชุม GBC เสร็จปุ๊บ ตกลงกันเดี๋ยวจะเปิดด่านแล้วคุณก็อ้างว่าด่านตรงนี้มันไม่มีสงคราม นะมันไม่เกิดการปะทะกันก็ต้องให้แบบเหมือนคนไทยได้ผลประโยชน์บ้างอาการค้าขายนู่นนี่นั่นคุณก็อ้างไปเรื่อยแหละครับ แต่ก่อนหน้านั้นนะมันก็มีการเปิดด่านมาแล้ว แว่วๆว่าเปิดด่านขนกล้วยมา 2,000 หวี แล้วเปิดด่านครั้งนี้จะขนไปอีกกี่หวีก็ไม่รู้ นะครับ ที่สำคัญนะฮะก็ได้มีคำเตือนนะครับผมจริงๆไม่ใช่คำเตือนหรอกก็เป็นคำที่เป็นห่วงนะจากสสการนะครับสสการพิทักษ์พันลบเนี่ยแหละนามสกุลนี้นะฮะเขาบอกว่ามี call center โทรมาแล้ว3สาย ซึ่งไม่ต้องสสการเตือนหรอกครับผมก็จะเตือนทุกคนเหมือนกันช่วงนี้ผมก็มีเบอร์แปลกๆโทรเข้ามา แต่ก็ลองรับดูนะปรากฏว่านั่นแหละครับชัดเจนมันก็เป็น call center แหละ มันเริ่มกลับมาแล้ว ทีเนี้ยผมมองว่าตอนเนี้ย การที่คุณทักษิณยอมเข้าคุกยอมติดคุกอ่ะ มันเป็นการ reset พรรคนะแล้วมันเป็นแต้มต่อนะครับ แล้วการที่อนุทินขึ้นมาเนี่ยพรรคสีน้ำเงินขึ้นมาเราก็จะได้รู้เช่นเห็นชาติกันไปเลยว่า ทั้งนั้นที่เราก็รู้อยู่แล้วอ่ะ <laughs> พอมันเข้ามาปุ๊บเห็นไหม call center เริ่มกลับมาแล้วเห็นไหม บ่อนการพนันบ่อนออนไลน์เงี้ยโอ้โหเริ่มกลับมาแล้วเดี๋ยวจะตามมานะครับกัญชาบุหรี่ไฟฟ้าจะตามกลับมาอีกเยอะ นะครับ อ่ะ แล้วจอจะถอนโป๊กเกอร์ออกอีก โป๊กเกอร์เนี่ยอุตส่าห์ผ่านว่ามันเป็นกีฬาได้แล้วนะอ่ะ จอที่จะถอนโป๊กเกอร์ออกแล้วก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นการพนันมันจะมาเอากฎหมายรองรับไม่ได้ปะโถเอ้ย <laughs> มันไม่ใช่อะครับผมถ้าอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แล้วเขาเอามาเป็นกีฬาสากลเพราะว่าเขาอยากจะให้เรื่องการพนันนะมันหมดไป แล้วก็ไอ้เรื่องการพนันหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไปอยู่ในคาสิโนเอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์ ซึ่งภูมิใจไทยมันก็ไม่เห็นด้วยมาตั้งนานแล้วตรงเนี้ย มันก็เลยเอามาเป็นข้ออ้างได้นะครับ ทีเนี้ยเผือกร้อนมันก็จะไปตกอยู่กับพรรคสีส้ม ซึ่งทุกคนก็เห็นอยู่แม่งไม่แคร์อยู่แล้วมีคำถามอะไรไปขนาดแค่ตั้งครม.ถามความเห็นน่ะมันยังบอกว่าผมไม่สามารถออกความเห็นได้ ผมกูไม่รู้กูไม่เห็นกูไม่สนใจ มันยังพูดอย่างนี้เลย <laughs> แล้วจะเอาอะไรกับมันนะฮะ คือเผลอๆมันรู้อยู่แล้วว่า4 เดือนนะแม่งไม่มีจริงเห็นไหม และยิ่งหนักกว่านั้นนะครับผมล่าสุดนะศาลรัฐธรรมนูญก็เปิดประเด็นมาแล้วบอกว่าวินิจฉัยเสร็จเรียบร้อยแล้ว ประชามติแก้รัฐธรรมนูญต้องทำ3 ครั้ง อ่ะ ครั้งที่1กับครั้งที่2อ่ะรวมกันได้เป็นครั้งเดียวอ่ะก็เหลือ2 ครั้งอ่ะแต่สุดท้ายถ้าตามตัวเลขก็คือ3 ครั้งถูกไหม แล้วที่หนักกว่านั้นคืออะไรครับ ไม่ให้ตั้งสสรจ้ะ ก็คือไม่ให้ประชาชนน่ะ ไปเลือกตั้ง คนที่จะมาแก้รัฐธรรมนูญอ่ะก็คือไม่ให้ตั้งสสรนั่นแหละ คือศาลพยายามจะบอกว่าจะให้ผู้แทนอ่ะเป็นแบบเหมือนคนตั้งคนร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาเองก็คือให้สภาผู้แทนราษฎรเนี่ยแหละ ร่างกันขึ้นมา แล้วมันจะร่างดีเหรอครับอ่ะ ก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดเลือกตั้งครั้งหน้าแล้วถ้าเพื่อไทยได้แบบแลนสไลด์แบบได้300กว่าเสียงบวกๆอ่ะก็อาจจะร่างได้ดีอาจจะแบบว่าได้ฉบับประชาชนกลับมาเลย ก็ง่ายดี แต่ถามว่าการที่ ยกเงื่อนไขมาว่าห้ามตั้งสสรมาเป็นส่วนช่วยในการร่างเนี่ยอันเนี้ย มันชัดเจนครับผมว่าเขาต้องการที่จะครองอำนาจต้องการที่จะควบคุมอำนาจ แล้วทีนี้ประชาชนเอาไงดีครับ ศาลรัฐธรรมนูญว่ามาอย่างนี้ เนปาลโมเดลไหม นะเราก็เห็นอยู่นะเนปาลเป็นยังไงอ่ะ ประเทศไทยจะต้องไปถึงจุดนั้นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ถ้าทำกันอย่างเงี้ย ประเทศไทยมันมีฟางหลายเส้นนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าเส้นสุดท้ายมันอยู่เส้นไหนนะ ถ้าเส้นสุดท้ายเมื่อไหร่ก็นั่นแหละฮะ และพวกสื่อนะผมเตือนไว้เลยนะ ถ้าเป็นไปในทางนะถ้าสมมุตินะถ้าฟางเส้นสุดท้ายขาดปุ๊บเนปาลโมเดลนะ เขาเผาสื่อด้วยนะครับอ้าวทำเป็นเล่นไหม ไปดูให้ดี นะฮะ อย่าให้ประเทศไทยต้องไปถึงขั้นนั้นเลยครับ การสูญเสียมันก็ไม่ได้มีอะไรดีหรอกครับแต่ถ้าเกิดคุณเล่นเกมกันอย่างนี้ คุณเล่นไปในทิศทางแบบนี้ นั่นแปลว่าคุณต้องรักษาคุณอยากจะรักษาอำนาจแบบเต็มที่เลยอะ และรัฐธรรมนูญ60มีผลดีต่อสว มีผลดีต่อพรรคสีน้ำเงินมีผลดีต่อพรรคอนุรักษ์นิยม มีผลดีต่อองค์กรอิสระ นะครับ คุณก็อยากจะรักษามันไว้ใช่ไหม กลัวว่าถ้าประชาชนร่างขึ้นมาเองเงี้ยเขาจะปลดองค์กรอิสระปลดไอ้สิ่งที่มันอยุติธรรมพวกนี้ออกหมดแล้วคุณก็จะเสียเปรียบ ถ้าคุณจะเล่นอย่างเงี้ยแสดงว่าคุณก็ไม่ได้เห็นหัวประชาชน ไม่ได้มีคำว่าประชาชนอยู่ในสมการเลย หรือแม้แต่พรรคสีส้มที่ยกมือให้สีน้ำเงินตอนนี้ก็ไม่ได้มีพรรคก็ไม่ได้มีคำว่าประชาชนอยู่ในสมการเลย เงื่อนไขก็คืออะไรครับ44สสยังติดบ่วงอยู่รอดไป1คนแล้วนี่ ก็ไม่เชิงว่ารอดนะศาลก็ตัดสินว่าผิดแต่ว่าประกันตัวออกมาได้ทีนี้เหลืออีก43คนนะ ถ้ารอดหมดก็แปลว่ามันชัดเจนครับก็แว่วๆมาว่าจะรอดหมด นะฮะ แล้วผมก็แอบสงสัยว่าเอ้ยทำไมธนาธรเขาก็ยอมเนาะ แล้วก็โอ้โหสรรเสริญว่าเท้งนี่คือแบบเป็นผู้นำที่มีการตัดสินใจที่สุดยอด อ๋อคิดไปคิดมาลืมไปครับคนในครอบครัวก็ติด คดีเรื่อง พื้นที่สงวนอยู่ พื้นที่ป่าสงวนอ๋อ นะฮะทางสีน้ำเงินก็ติดตรงเขากระโดงอยู่อ๋อ เงื่อนไขเดียวกันผลประโยชน์สมต้องกันนะครับ มันก็เลยเป็นอย่างนี้แหละฮะ <laughs> ทีนี้ กลับมาที่เพื่อไทยเราบ้างเพื่อไทยเราต้องยังไงต่อการที่คุณทักษิณยอมเข้าไป ติดคุก เพื่อให้เรื่องมันจบทุกอย่างนะฮะทางในคุณอุ๊งอิ๊งนะฮะก็กลับมาที่จะเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับก็จะต้องทำการบ้านครั้งใหญ่นะครับเคาะครั้งใหญ่แหละ อย่าเรียกว่าเคาะเรียกว่าผ่าตัดพรรคครั้งใหญ่เลยดีกว่า เพราะตอนนี้ไอ้งูเห่าที่ผมเห็นมามันมี8ตัวใช่ไหมแต่แว่วๆมาว่าจริงๆมันมี14ตัว ก็ถูกเลี้ยงโดยไอ้นั่นแหละ โดยคนแบบ VVIP อ่ะ Double Very VIP อ่ะ นะฮะก็ต้องหาให้ดีแล้วกันงูเห่าที่เหลือคือเป็นใครบ้าง นะครับแล้วก็ แว่วมาว่าในแกนนำพรรคเขาก็ ไม่ค่อยโอเค กับการบริหารคนนะฮะการบริหารคนที่ล้มเหลวของพรรคเพื่อไทยนะ อันนี้เราก็เตือนกันนะ ใส่เสื้อแดงอยู่เนี่ยเชียร์พรรคเพื่อไทยอยู่แล้วครับแต่ผมจะเตือนไว้เฉยๆว่า ถ้าเกิดยังเป็นอย่างนี้ต่อไปนะฮะพรรคยังแบบ ไม่ค่อยเห็นหัวคนในพรรคหรือว่า ทำอะไรที่มันแบบทำให้เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจบ่อยๆอะครับ มันก็อาจจะมีวันที่มันจะไปต่อไม่ได้นะ แต่ตอนนี้เอาเหอะโอเคเชื่อว่าไปต่อได้ยังทันอยู่นะครับรีบผ่าตัดรีบ renovate รีบ up level พรรคซะ นะฮะ ให้มันไปในทิศทางที่ดีแล้วก็พร้อมรับมือกับการเลือกตั้งที่จะถึง ในอนาคตข้างหน้านะฮะ ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปน่าเป็นห่วงครับ แต่ถ้าทำความเข้าใจกับทุกคน400 ชื่อสสที่จะเข้ามา ในรอบนี้ทำความเข้าใจกับทุกคนได้ไม่มีชะงักติดหลัง สแกนดีๆ ไม่มีประเด็นอะไรติดข้างหลังไม่มีคดีติดข้างหลังอ่ะ นั่นแหละครับผมก็เอาเข้ามาบริหารซะ หรือเอาเข้ามาทำหน้าที่ นะฮะ แล้วก็เรื่องนายกเนาะแคนดิเดตนะฮะ ก็อาจจะมีคนเหมาะสมอยู่หลายคนก็ นะก็เลือกมาเลยนะแต่นี้ผมแนะนำนะอย่าเอาตระกูลชินวัตรขึ้นเลยครับแรงเสียดทานมันเยอะเกินไป ให้คุณอุ๊งอิ๊งเป็นหัวหน้าพรรคต่อไปอ่ะดีแล้วอันนี้ดีแล้วแต่ถ้าจะเอาใครเป็นแคนดิเดตขึ้นน่ะ นะฮะอย่าเอานามสกุลชินวัตรขึ้นเลยครับ แรงเสียดทานมันเยอะเกินนะฮะเดี๋ยวมันจะโดนกลั่นแกล้งอีก ขนาดเอาคุณเศรษฐาขึ้นยังโดนกลั่นแกล้งเลยยังโดนสอยเลยนะฮะ อ่ะ ก็ renovate ใหม่แล้วก็ให้เป็นหน้าที่ของคนรุ่นใหม่นะฮะอันนี้เป็นคำแนะนำนะฮะเป็นคำแนะนำจากผมนะ แต่คุณจะฟังไม่ฟังก็ได้นะอันนี้เราไม่ว่ากันนะฮะแต่ว่า สิ่งที่เรามองเห็นนะแล้วมันเป็นปัญหานั่นแหละเราก็อยากจะช่วยนะอยากจะเตือนสติกันนิดนึงนะฮะ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเสื้อแดงทุกคนนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคุณทักษิณแล้วก็ครอบครัวนะฮะให้ฝ่าฟันวิกฤตทางตันนี้ไปให้ได้นะครับผมจริงๆมันก็ไม่ได้ตันหรอก แต่แค่มันอาจจะขรุขระนิดนึงนะฮะ เคาะนิดแก้หน่อยผ่าตัดนิดแก้หน่อยรีโนเวทใหม่ เชื่อว่าไปได้ครับแล้วก็เชื่อว่าพรรคเพื่อไทยจะกลับมายิ่งใหญ่นะครับเลือกตั้งครั้งหน้าก็ แลนสไลด์ครับผมเอาให้เกินครึ่งเอาให้เกิน300เสียงไปเลยนะฮะวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับช่อง Tulip Skip News นะครับแล้วก็ผมมีเพจใน Facebook ด้วยนะนี่เพจนี้เลยครับผม Tulip Skip News เหมือนกันนะฮะหรือว่าจะในช่องทาง TikTok ก็ชื่อนี้เหมือนกันเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ